ไหนกัน วันนี้ไปเตะบอลกันนะฮะ ออกกำลังกายครับผม
เตะบอลกันครับ
วันนี้ไปเตะบอลเด้อ
วิวเกาหลีครับ
มีทุ่งนา มีอะไรด้วย นี่เราจะไปเตะบอลหรือว่าจะไปถ่ายรูปวะ
ไม่รู้ อีกไกลไหมพี่
แล้วสวัสดี สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทุกคนปั่นจักรยานนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปั่นบ่ขึ้น
ล้มล้มล้ม
ไปเลย ปั่นบ่ไหว
<laughs> ไหวไหมเรา
จะไปไหนกันนะครับ
ฮะ
จะไปไหนครับ
อ๋อ วันนี้จะไปเตะบอลนะครับผม
ใช่เลยครับ
ครับผม
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
อ่า
ชื่ออะไรครับ
เสือคิมครับ เสือคิม
เสือคิมครับ เสือคิม
สายเมาครับผม
เอาแล้วครับ ใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ถึงแล้วครับ
มาครับ นี่พี่ใหญ่ครับ พี่ใหญ่ครับผม
พี่ใหญ่พี่ต๋องครับนี่ นี่พี่ต๋อง
แม่นเหรอ อันนี้พี่ใหญ่ครับ พี่ใหญ่ครับ
พี่ใหญ่ครับ พี่ใหญ่
มาเลยครับ นี่ครับ ทางขึ้นครับผม
ทางขึ้นครับ
เออ กูเมาหัว
นี่ครับ ดอกซากุระครับ
ดูซากุระเกาหลีนะฮะ
ซากุระเกาหลีครับ โอ้ มีสาวด้วยครับ หอมเลยว่ะ กลิ่นหอมมากเลยครับ อันยอง
สวัสดีครับ
เอา คนไทยครับ
คนไทยครับ
กล้องไม่ค่อยชัดอ่ะพี่
ไม่เป็นไรหรอกมั้งแค่ให้เพื่อนๆได้ดูก็
มืดๆอ่ะ
안녕하세요 여기는
เออ
여기 뭐?
เอ้าพี่อยู่กับพี่เหรอเนี่ยชื่ออะไรฮังดูรีเหรอไม่ใช่
여기 이름 뭐?
โอ้ยต้นนี้ดอกสวยมาก
ไหนนี่เหรอ
เออ
예, 왔어요.
ตอนนี้ก็ถึงสนามบอลแล้วนะครับ
แล้ว
นี่ครับ ผู้จัดการทีมงาน
ผู้จัดการทีม
อืม
มาแล้ว
ถึงเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงสนามบอลวันนี้จะมาเล่นบอลกันครับ เอาแนะนำช่องหน่อยแนะนำช่องหน่อยช่อง YouTube ช่องชื่ออะไร ช่องอะไร <laughs> ช่องอะไร
หนุ่มสว่างคนไข้
หนุ่มสวรรค์ครับ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ